เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันเห็นภรรยาตัวเองทำนายว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามที่เป็นผู้หญิงหรือจากคนรัก จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงิน ช่วงนี้คุณจะได้พบปะพูดคุยติดต่อกับผู้คนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคนเหล่านี้จะคอยเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือบางครั้งก็อาจนำลาภมาให้ ถือเป็นช่วงที่ดีเลยสำหรับคุณ ความรักคนโสดมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่ หรือได้พบรักแบบไม่คาดคิด ถ้าเจอแล้วอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป จงสานสัมพันธ์เดินหน้าเต็มกำลังไปเลย คนมีคู่ให้ระวังคนรักจะแอบนอกใจคุณ คุณต้องคอยจับตาดูพฤติกรรมให้ดีๆในช่วงนี้ พยายามเติมเต็มความรักกันให้มากๆ เพื่อให้รักของคุณนั้นยืนยาว ดวงการเงินการงานช่วงนี้การงานของคุณจะราบรื่นไม่ติดขัดอะไร แต่ก็ต้องอาศัยความอดทน อย่าใจร้อนวู่วามเป็นอันขาด การงานในช่วงนี้พูดได้เลยว่าอยู่ในช่วงที่กำลังรุ่งสุดๆ อาจมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้านการเงิน คุณมีโอกาสได้ลาภก้อนโต แต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินมือเติบ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นแย่ลงได้ ใครคิดจะค้าขายช่วงนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆในการทำกิจการ เลขมงคลให้โชค 56 57 59 และ 259 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ